พี่น้อง <laughs> เบิ้งเบิ้งพี่น้องถ้วยเบิ้งครับโอ้เอานี่ไปใส่น้องบาน มาพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้องโอ้ หลามปีกไก่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้ หอมใหม่ๆอายทุ่นๆอยู่พี่น้องครับ นี่ครับนี่ช่วง นี่ครับช่วงปีกมันนี่พี่น้องนี่ โอ้ใหม่ๆฮ้อนๆเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับพอกับบ่าวเปียกคือเก่าพี่น้องครับเป็นประจำพี่น้องครับ <laughs> ครับมื้อนี้เฮาได้ลุยได้นั่นโลนไก่อยู่พี่น้องครับ หลามไก่โมเมนครับ <laughs> เป็นหลามไก่พี่น้องปีกไก่พี่น้องนี่โอ้หอมๆเลยครับพี่น้อง มา <coughs> แซ่บๆยังมื้อเลี้ยงพี่น้อง <coughs> โอ้ แต่ซิมเบิ่งเครื่องกัน <coughs> เบิ่ง สมัครแล้วครับ พี่น้อง มันจะหอมพี่น้อง ครับ หาให้แบบนี้ครับ หอมดีกว่าเขา หลามอันโรย ใส่หม้อ อันนี้หลามใส่บังครับ มันจะมีความเหมือน หอมไม้ไผ่ใหม่ครับ มาพี่น้อง เปื่อยๆเลยครับ นี่พี่น้อง ของแท้นี่ครับโมเมนว่าต้มแล้วไปใส่นี่เผาจนไหม้เลย มันจะได้ กิน ของไม้ไผ่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง เสียงมันดังเนี่ยพี่น้องยามมื้อแลงครับ ยามมื้อแลงนะมันเป็น ช่วงแลงช่วงง่ายนะ เสียง <laughs> มันเกิดเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากินนะยามมื้อแลงครับ จากเสียงรถเสียงอะไรครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ หอม พี่น้องครับ ใบมะกรูด เครื่องสำคัญครับใบมะกรูดนี่แหละ <laughs> กวางตุ้งงามๆเลย เปื่อยดี หิวเข่าเลยครับ ว่าจะเลี้ยวเด้อพี่น้อง โดนเติบ กรอบๆครับ ต้มหัวอันสิเปื่อยนี่พี่น้อง พวก รู้จักอะใส่เวลาเติบด่วนเติบเยอะ โอ้คักพี่น้องแซ่บอยู่ครับ น้ำนัวๆ หอมพี่น้องเครื่องมันหอมหอมครับ <laughs> ปกติเขาสิใส่หม้อเนาะแล้วก็ ไปต้มไป อูเอาลวนเอานะแต่ว่านี่เขาใส่บังมันจะหอมกว่า สุดยอดครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เฮ็ด หลังจากที่เฮาก็เฮ็ดใต้หม้อแล้วเฮาก็แยกออกไปเฮ็ดจั่งซี้มันก็เป็นวิธีที่เฮ็ดน่าชวนกินครับพี่น้อง ถ้ามักก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องครับว่ามันสิแซ่บคือมันบ่าวเปียกเฮ็ดบ่ว่าบ่ว่าครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดผมว่าแซ่บแน่นอนครับพี่น้องเอา คลิปนี้ก็ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้องครับเป็นโลน ช่วงปีกมันเนาะ ปลายปีกมันก็ตัดออกช่วงเอาแต่ช่วง เงามันนี่นะพี่น้อง ก็แซ่บครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ